สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้โหขยันจังเลยเนาะคุณครู
ค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับคุณครู
เราทอดว่าทอดหมู
อ๋อทอดแคบหมู
ค่ะ ทอดหมู
แคบหมูนี่อร่อยอร่อยวันนั้นซื้อคุณครูไปครับ
ค่ะ
อืมคุณครูก็ขยันมากเลยเนาะ
ทำไปงั้นเลย
ก็ไอ้หลังเกษียณเนาะคุณครูเนาะ
ค่ะอะไรที่มันมีความสุขก็ทำไปเถอะ
ครับ ครับ แล้วก็อยู่กับต้นไม้
ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ก็หน่อยๆเย็นๆเช้าๆก็ถอนรดต้นไม้ก็ <laughs> แล้วก็มา
ครับ อันนี้ใส่ใบเตยด้วยใช่ไหมคุณครู
ค่ะใส่ใบเตยให้หอม
ให้มันหอมเนาะ
เราตากแดดหน่อยนึงเพราะว่า ตากแดดแล้วก็ทอด
อืม
ทอดสะ
เราต้มแล้วเราก็ไปหั่น
ต้มแล้วมาหั่น
หั่นแล้วก็มาทอด
หั่นแล้วก็มาทอด
อืมเอาทุกอย่างเลยเนาะคุณครู
ทอด <laughs> ทำได้ก็ทำเพิ่ม
ตั้งแต่เกษียณนี่เอาทุกอย่างเลย
คือทำเป็น โอ้ถ้า มีขายก๋วยเตี๋ยวก็จับด้วยอีกแต่ว่าเราเนาะ
ครับครับ
อยากขายเพื่อนลูกเอาหม้อไปแล้ว
ครับ วันนี้ผมมาตามโค้งสุดท้ายนะคุณครู
<laughs> โค้งสุดท้าย
แนวทาง เพราะว่าหวยก็จะออกแล้วเนาะครับก็มีFC
ค่ะ
หลายๆท่านให้มาตามให้ครับเผื่อคุณครูได้แนวทางดีๆครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยว เราไปเล่ากันอยู่ตรงนู้นเนาะคุณครูเนาะก็คือคุณครูได้แนวทางแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
โค้งสุดท้ายพอดีเนาะ
ค่ะ
ครับครับเดี๋ยวไปฟังกันครับท่านผู้ชมครับ รอบนี้คุณครูก็พูดเสียงดังๆหน่อยเนาะ
จ้ะ
ครับ ไอ้ทอด หมูเสร็จแล้วเนาะคุณครู
ค่ะทอดแคบหมู
ครับอืม
ก็หมายถึงว่าได้มาเราต้มก่อนต้มแล้วก็มาหั่น
ครับครับ
หั่นแล้วก็ไปทอด
อืม
ทอดเสร็จแล้วก็ไปตากแดดสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
ครับ ครับเดี๋ยวจะมาอุดหนุนนอนครู
ค่ะ
ครับ
ก็เอาไปส่งป้าให้ป้าขายให้
อืม
ถ้าอยู่ในนี้เราก็ต้องลงเฟซนี้นะ
ครับครับ คุณครูครับเดี๋ยวคุณครูเล่าแนวทางให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าโค้งสุดท้ายของคุณครูคุณครูได้แนวทางตัวไหนครับ
ก็โค้งสุดท้ายก็คือเลขที่เราให้ไปครั้งที่แล้วแหละทีนี้เรามาฝั
ครับ
นว่าเพื่อนเอาแกงเห็ดมาให้กินเต็มหม้อเลยมากินในบ้านนี่แหละแกงเห็ด
ครับ
เสร็จแล้วก็เด็กน้อยเต็มเนาะ
ครับ
ก็เลยว่าก็น่าจะ เลขตัวเก่าเลยเลขตัวเดิมเลย แล้วเราก็จุดธูปก็ได้เหมือนเดิมคล้ายกับต้นกล้วยเหมือนเดิม
อ๋อก็คือคล้ายคล้ายกับ
ที่ครั้งที่แล้วที่ให้ไป
ต่องวดต่องวดเนาะที่คุณครูให้มา
ค่ะ เราก็ได้ลอตเตอรี่อย่างละ2 ใบ
ครับ
87 2 ใบ40 2 ใบ03 2 ใบ65 1 ใบ65คือเลขที่บ้าน
อืม
ถ้าอายุก็อายุ61
ครับ
ถ้าเขาถามอย่างนี้นะว่า
ครับครับ
อายุเท่าไหร่บ้านเลขที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับบ้านเลขที่คุณครู65อายุคุณครู
61 ค่ะ
61 ปีเนาะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าคุณครูฝันรอบนี้ก็คือโค้งสุดท้าย
สอง ค่ะ
ฝันว่ามีคนเอาแกงเห็ดมาให้กิน
มาให้กินในบ้านเป็นหม้อ
ครับ
เสร็จแล้วมาฝันอีกครั้งหนึ่งวันโกนเนาะฝันว่า
ครับ
ฝันว่าเด็กน้อยขึ้นรถของช่างที่เขาซ่อมรถนะ
หน้าหมู่บ้านเรา
ค่ะเขาซ่อมรถเสร็จแล้วก็เขาบอกว่าไปขึ้นรถเต็มเสร็จแล้วไปบ้านของเพื่อนเพื่อนที่อยู่สุรินทร์
ครับ
เราก็จำเข้ามาในฝันความฝันน่ะแวบเลยแหละฝันว่าเลขที่บ้านของเพื่อนคนนั้นอ่ะ201เราก็เลยว่าโอ้จะมาตัวเก่าบ้อเลยแต่ว่า
201
จ้า201เพราะว่าที่แล้วมัน 02002เนาะที่ทำไมต้องมีเด็กขึ้นรถแล้วก็ไปบ้านเลขที่นี้นะนี่นะมันแวบเข้ามาสว่างแล้ว
012 มันก็ตัวเดียวกันเลยเนาะครู
ตัวเดียวกัน
ที่ตีความฝันเด็กก็
ค่ะ
อืม
ทีนี้พอมาวันพระเมื่อวานเนาะเราพอเราฝันเสร็จแล้วนะเราฝันเสร็จแล้วเราก็ สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ลองไปจุดธูปดูสิ ที่ต้นกล้วย
ครับ
ก็ได้มันก็ได้ที่เราให้ไปแล้วน่ะ732ครั้งที่แล้วเราให้032ไง
ก็ตัวเดิมกันอีก
ตัวเดียวกัน
อืม
คือไม่ต้องสับสนคือเราฝันอย่างนี้แสดงว่าเลขต้องถูกแล้ว ในที่เราให้ไป
สำหรับงวดนี้เนาะคุณครู
ค่ะไม่87ก็40ไม่40ก็03 20อะไรอย่างนี้หรือ201นี้
ครับ
แล้วก็ถ้าเด็กน้อยก็71ที่เราชอบ71 61นะแค่นั้นแหละ
ครับครับ อืม
ทีนี้ในห้องพระไอ้ไข่มันก็จะเป็น ไอ้ก็สวยอยู่835
อ๋อก็คือเลขไข่คุณครูก็จะสวดมนต์ก่อนแล้วก็
ค่ะจุดไอ้ไข่
วันพระสุดท้าย
ค่ะวันพระสุดท้าย
ครับ
ก็835เลขต้นกล้วยกับเลขเดิม ก็ถ้าตัดซื้อก็ตัดไปทีละ87 40 30 32ใช่ไหม
ครับครับ
01ใช่ไหม
ใช่ครับ
แค่นั้นแหละ
ก็มีประมาณนี้เนาะคุณครูเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยว
ก็คือตัวเดิม
สลับตัวเลขเดี๋ยวให้คุณครูเขียนให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเนาะ
ค่ะ
ครับ
เราเขียนให้หรือตัดให้ไปเลยบอก
ครับไม่ต้องตัดก็ได้เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเขาตัดเอาก็ได้
อ๋อก็คือแค่ฝันตัวนี้คือเราฝันก็เลขเดิมแสดงว่าเลขเดิมเข้าแล้วไม่ล่างก็บนเนาะ
ครับ แค่เขียน ครับ ใช่
แค่นี้นะ
ครับครับ
ก็ถ้าคิดว่าเดิมเลขเยอะอีก
ครับ เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับว่าได้ตัวเลขไหนบ้างสำหรับโค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้ายก็
ครับ
มันน่าจะมาเลขเดิมบ่แต่ว่าให้เราเขียนตัวเลขขึ้นรถก่อนบ่หรือว่าเลขต้นกล้วยก่อน
แล้วเลขไอ้ทะเบียนรถที่คุณครูฝันเห็นนั่น
อ๋อ
ทะเบียนอะไรครับของช่างเขา
แปะ เราไม่เอาเราเอาของเรานี่แหละ เราไม่ได้เอาตัวนั้นเรายึดตัวที่เห็นชัดๆก็คือเลขที่บ้านที่เราไปเห็น
โอเคครับเอาประมาณนั้นครับ
คือ
เลขความฝันของคุณครู
ความฝัน ความฝันครั้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ความฝัน ก็เลยว่าทำไมเลขอย่างนี้ความฝันก็จะเป็น เลขที่บ้านไปเลยเนาะ
ครับ
แค่นั้นแหละ ให้เขาไปตัดเองแล้วก็ ต้นกล้วย
เลขธูปต้นกล้วย ก็ตรงกับรอบแรกที่คุณครูให้
จ้า แค่ตัวหน้าแค่นั้นเอง
ใช่ ครับ แล้วก็
ธูปด้วย
ครับ แล้วก็มีธูปไอ้ไข่ด้วย
ธูปไข่ดูซิเผื่อมันธูป เกินปิดปัจจุบันเป็น ไอ้ไข่ใช่ไหม
ครับ 835
จ้า
ครับ
ทีนี้ครั้งที่แล้วเราก็ เลขรถเราชอบมากๆเลย
ครับ
ครั้งแรก ให้เขาไปตัดเอานะ
ครับ
ถ้าเราตัดให้เราตัดได้อย่างนี้
ครั้งแรกก็คือเลขรถ
เลขรถมันเป็น704ไง
ครับ
มันเป็นให้เพิ่นให้เพิ่น ไปสรุปเอาเนาะ
ครับ ครั้งแรกเลขรถเนาะ
แล้วก็ ใส่เลขที่บ้านให้เขาไหมเขาถาม
ครับเลขที่บ้านกับอายุของคุณครู
เลข ดวงใครดวงมันหรอกเนาะ
ครับเผื่อท่านผู้ชมท่านถามหา
ที่บ้าน
ครับแล้วก็ถ้าชอบตัวไหนก็ให้เลือกเอาเนาะคุณครูเนาะ
ไปตัดเอาเองอายุ
ก็คือข้อมูลทั้งหมดของคุณครูที่ว่า
ที่เราชอบครั้งแรกกันดี
ครับ ก็ประมาณนี้เนาะคุณครู
ตัวนี้ชอบมาก
ครับ
ที่ซื้อแล้วอย่างละ2 ใบ
อ๋อก็คือ 87กับ 40นี่คุณครูชอบมาก
แต่ตัวนี้มาได้ไง ใช่ ตัวก็ตัวนี้ตัวนี้ที่เราคือเราซื้อแล้วนะแล้วเราก็ซื้อตัดซื้อตัวที่ว่าเลขถูกครั้งแรกกล้วยแรก
ครับ ครับ
ให้ตัวเองไปสรุปก็ได้มั้ง
ครับก็สรุปในนี้ไปเลยครับคุณครู
นั่นแหละ
ครับ
นี่เราซื้อแล้วจริงๆแค่นั้นแหละ
ครับ
เนาะ
ครับ
แต่ทำไมมาเจอตัวนี้อีกงงตัวนี้แค่นั้นเลย
มันเป็นเลขตัวเก่า แต่มันแค่สลับตำแหน่ง
ใช่
ก็คืองวดที่ผ่านมามันออก012
ใช่
รอบนี้คุณครูก็มาฝันอีก
มันก็ไม่เยอะนะดูตามนั้นน่ะแล้วจะชอบต่อ
ครับ ก็ประมาณนี้เนาะคุณครูเนาะ
ค่ะ
ครับ งวดของวันที่1มิถุนายน65ครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาดูครับความฝันของคุณครูครับก็คือคุณครูบอกทั้งเบิดเลยครับบ่ได้กักไว้ครับสำหรับความฝันครับ
ค่ะ
เพราะว่า บางคนเพิ่นก็กักตัวเลขไว้เนาะคุณครูเนาะ
อันนี้ ค่ะอันนี้ความฝันสุดท้ายอ่ะโค้งสุดความฝันโค้งสุดท้าย
ครับ
ก็ที่ฝันว่าเขาเห็ดมาให้กินนะแล้วทีนี้มาตอนเช้ามาฝันตรงนี้อีกเอ๊ะก็เลยแปลก
ครับ
คือนึกในความฝันเรานึกขึ้นได้เลยว่า บ้านเลขที่ของคนนี้แหละ201เห็นมาในความฝันเลยเลย
อืม ครับ
เราถึงไม่เอาเลขรถคนนั้นไง ถ้าเลขรถคนนั้นก็คือนี่เลขรถนี้เนี่ย
ครับ
32 33
ก็คือ
32 33ถ้าเลขรถคนนั้นตัวเคียงกันเหมือนเดิม
มันก็ใกล้ก็มีอยู่ในนี้อยู่แล้วคุณครูก็เลยไม่ต้องเขียนเนาะ
ใช่ ก็เลยไม่ต้องเขียน
ครับ
ถ้าเขาถามอายุก็ให้แล้วบ้านเลขที่บ้านก็ให้แล้วไม่ต้องถามอะไรมาก
ก็ ครับก็คือไม่ได้กักนะคุณครูเนาะ
ค่ะไม่กักแล้วก็อยากให้ทุกคนมีโชคมีลาภแล้วก็ถูก
ครับ
อย่างตัวเราอยากถูกมากเลย
ครับ
แต่เราก็
งวดนี้งวดของวันที่1มิถุนายนเนาะคุณครู
ค่ะค่ะไป
ครับ ก็ผมก็ขอบคุณคุณครูมากๆครับผมครับที่มาแบ่งปันแนวทางให้กับท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภทุกๆคนเนาะคุณครู
ค่ะจะดูลอตเตอรี่มาจะให้ดูลอตเตอรี่อ่ะ
<laughs>
<laughs> แค่นั้นแหละ
ครับครับ
เนาะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เลขฝันคุณครูโค้งสุดท้ายก่อนเลขออกก็คือ201 201ก็อย่าลืมตัดเลน ส่วนเลขฝันครั้งแรกก็คือทะเบียนรถเนาะค่ะ8704ก็ตัดเลนคือกันเนาะค่ะ และคุณครูมักเลขที่มักหลายก็คือ61กับ71ส่วนเลขธูปไอ้ไข่และก็ธูปวันพระก็คือ032 732 835บ้านเลขที่คุณครูก็คือ65ท่านผู้ชมก็พิจารณานำไปเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ1 มิถุนายน 65โชคดีหมานๆค่ะ